สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงเสย ทุยกลางนะครับ ลักษณะของทรงเสยเราจะตัดสั้นก็ได้ แต่ผู้หญิงอ่ะ มันต้องมีรากไทรข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองต้องมีความทุย ข้อที่สามมันต้องมีจรนะ สามสิ่งนี้ หายจากผู้หญิงไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะตัดเป็นพวกรองทรงต่ำกลางสูงอ่ะมันไม่เหมาะกับผู้หญิงนะ เพราะฉะนั้นนะให้ออกแบบดีไซน์ง่ายๆนะ ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
เพ็ญศรี
มาจากที่ไหนครับ
มาจากนนท์ค่ะ
นนทบุรีวันนี้ไม่ทำงานเหรอครับ
อ๋อเกษียณแล้วค่ะ
เหรอแล้วทำอะไรอยู่เกษียณนะ
อืม ไม่ได้ทำอะไร
อยู่บ้านเฉยๆน้ำหนักขึ้นไหม
ใช่ ลงมานิดนึงนะ
เพราะว่าอะไรแผ่นดินไหวอ่ะ
ออกกำลังกาย
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคติดตาม YouTube ช่างใหญ่มานานยังหรือ
ไม่นานนะคะสอง
ดูผ่าน Facebook ไหมหรือว่า YouTube
YouTube
สนุกไหม
มันไม่ใช่สนุกคือดูแล้วมันได้ความรู้
อ๋อก็นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในนี้หมดแหละ
ได้ความรู้
แล้วคิดไหมว่าวันหนึ่งตัวเองจะได้มานั่งตรงนี้แล้วก็ได้มาโดนเขาถ่ายวิดีโอสอนตัดผมลง YouTube ด้วย เคยคิดไหม
ไม่ไม่ได้คิดอะค่ะเพราะว่า สมัยก่อนก็ นวดเนาะ
ครับ
นวดแผนโบราณ
ใครนวดใคร
แผนไทยอะค่ะ
คุณไปนวดเขาหรือเขานวดคุณ
ก็ เขานวดเราเขาก็เป็นอาจารย์
แล้วเป็นไง ครับ
แล้วเขาก็ถ่ายเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เป็นวิทยาทานนะคะ
อ๋อครับครับแล้วดีไหม
ตรงนั้นก็ดีนะคะ
ตัวเองสบายตัวเลยตอนนั้นนะ
ก็สบายก็ <laughs> ลูกศิษย์ก็มายืนอยู่
ดูเต็มเลยใช่ไหมสาธิตวิธีการนวดใช่ไหม
ใช่
นวดยังไงนู่นอย่างนี้ชุบชับชุบชับเอาเข้าเรื่องเลยเราจะตัดผมทรงเสยแล้วเดี๋ยวจะไปหมอนวดอีก <laughs> ก็ ด้านข้างเนี่ยเราตัด หากรอบทรงก่อน ทรงนี้ถามว่าสั้นไหม มันก็สั้นอยู่แล้วแหละแต่ว่าทุยมันไม่สวย มันไม่มีทุยนะครับแล้วก็ด้านข้างมันยาวไป
ไม่เอาแก่นะอาจารย์
เหรอ
อืมก็แก่อยู่แล้ว
อยากได้แบบไหนเอาอยากได้แบบ แต่วันนี้จะให้เซ็ตผมแบบคุณนายหรือจะเอาแบบแม่ค้าตลาดนัด
ไม่เอาคุณนายไม่เอา
หรือจะเอาแบบวัยรุ่น
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ดูเลยตามความเหมาะสมอาจารย์
ครับ ระหว่างตัดผมตามราศีกับตัดผมเปลี่ยนชีวิตเนี่ยลูกค้าควรจะให้ช่างใหญ่ใช้ชื่ออะไร
เปลี่ยนชีวิตดีกว่า
เพราะว่า
คนเวลาเขามองเนาะเขาไม่รู้หรอกว่าราศีไหน
ครับ ครับ
แต่ถ้าเปลี่ยนชีวิตเขาดูแล้วดีขึ้น
ครับ ค่อนข้างที่จะเป็นเอกฉันท์นะ ก็ถามลูกค้ามาหลายคนแล้วแหละ เขาก็บอกอยากให้ใช้ชื่อตัดผมเปลี่ยนชีวิตนะ คนที่ตั้งชื่อนี้ชื่อคุณ จุลพัฒน์เหมือตะคุดนะหรือว่าคุณโจ้นะเป็นคนตั้งมาให้
อืม
ช่างใหญ่ก็เลยเอามาใช้ดู กลับดี แสดงว่าคุณโจ้นี่สวดมนต์บ่อยแล้วเนี่ย
คุณโจ้เก่งเนาะ
ครับคุณโจ้เขา ธรรมะธรรมโมครับ ตัวนี้ก็ยกขึ้นไปเลย over คมคัดไล่ขึ้นไปเลยนะ ไล่ไปถึงไหนไปปานกลางไปหูนะให้มันออกลักษณะ ตัววีนะครับ
เราก็ได้ความรู้ไปด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับ ก็นี่คือช่องความรู้ครับความรู้ล้วนๆการเมืองไม่มีนะมีแต่การมุ้ง
อืม <laughs>
<laughs> ช่องสอนทำมาหากินนะ
อืม
สอนให้ประกอบอาชีพ
อืม
พึ่งพาตนเอง ไม่ต้องไปรอพึ่งคนอื่น
แต่เด็กสมัยนี้ไม่ได้เอาอ่ะ
ก็ต้องเคี่ยวเข็นหน่อย
อืม ชอบสบาย
ก็มันมีงาน ของกทมครับที่ เขาเปิดรับสมัครตลอดอะ
อ่ะ
ไอ้พวกเด็กสมัยใหม่ที่มัน ไม่อยาก ทำมาหากินก็ยังมีงาน กวาดถนนไง ไปสมัครได้เลยเปิดรับเรื่อย
เสียค่าหัวคิวนะอาจารย์
ๆตื่นแต่ตี 4อ่ะ ไม่รู้หัวอะไรไม่รู้อ่ะ แต่ว่าไปเลือกเอาหรือว่าตัดอ้อยก็ได้ ตอนนี้ตัดอ้อยมันไม่ได้แล้วนะเพราะว่าอะไร เขามีรถตัดอ้อยแล้ว
ใช่
มันจะไปแย่งงานเครื่องจักรไม่ได้แล้ว เห็นไหม ต่างด้าวเขมรพม่าเขามา ทำงานกันโคมโคมโคมอ่ะ
รอแจกเงินดีกว่า
เห็นไหม แล้วคนไทยอ่ะ ไม่ทำหรอกก่อสร้างอ่ะ มันเหนื่อย
เหนื่อย
ใช่ไหม
ใช่
อยากหาเงินง่ายๆสบายๆกินหรูอยู่สบาย แล้วเป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไปปล้นทองตามห้าง
อืม ก็ต้องทำมาหากินเนี่ยที่ช่างใหญ่ทำให้ดูทุกวันเนี่ย นะก็ตัดผมทุกวันนะ ให้ทุกคนได้รู้ว่านี่คือการทำมาหากิน
อืม
ประกอบสัมมาอาชีวะ สัมมาอาชีพ พึ่งพาตนเอง จะไปคาดหวังว่าคนอื่นเขาจะสร้างโอกาสให้ตัวเองอย่าไปคิดนะ
ใช่
เราต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองก่อน เราต้องรู้ก่อนว่าเราคืออะไร
บางคนยังหาจุดของตัวเองไม่ได้เลยอาจารย์
เรา โมยอายุ40-50ยังมาหาค้นหาตัวเองมันไม่ใช่เวลาที่ค้นหาตัวเองนะ มันต้องเป็นเวลาทำมาหากินเวลาสร้างตัวแล้ว40-50
เดี๋ยวนี้คนเรา
อืม
รักสบาย
รักสบาย ชอบเล่นหวย
ชอบใช่
ชอบเทรดทอง
ก็ไปต่างจังหวัดพอวันที่16
ครับ จ้องแต่จะแทงหวย
เลขอะไรดีไม่ขายของแล้ว
<laughs> ไม่ขายของแล้วรอหวยออก
พอวันที่17
ครับเริ่มทำมาหากิน
ไม่ หวยกิน
หวยกินอีกกุ้ม
พักผ่อนอยู่บ้าน
พักผ่อนอยู่บ้าน
อืม
หาเหล้ากินอีกไหม <laughs> ซื้อเบียร์กินอีก
พอถูกหวย ไม่ขายฉลอง
ฉลองอีก มันก็วนไปวนมาเนี่ย แล้วเห็นด้วยไหมกับที่รัฐบาล ประกาศให้จัดสร้างคาสิโน
เออ
คอมเพล็กซ์ มีคาสิโนอยู่ 10% อ่ะ
ไม่เลยไม่ชอบ
อย่าว่าแต่ 10% เลย 5% นี่ก็แย่กันแล้ว
แค่นี้ก็
หาเงินซื้อหวยไม่ทันแล้วตอนเนี้ย
ใช่
เจ้ามือหวยก็อยู่ข้างหลังผมเนี่ย
<laughs> มีหวยลาวหวยอะไรเขมรหวยโอ้ย
ออกแค่เดือนละ 2 ครั้งนี่ก็หาเงินจ่ายไม่ไหวอ่ะ เห็นมีหวยลาวออกทุกอาทิตย์ใช่ไหมออกทุกวันศุกร์
ไม่อาทิตย์หนึ่งออก2 วันมั้ง
ออก2 วัน
ว่า
นั่นแหละอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นนะแต่ละคนน่ะ
อืม เราแจกเงินในวัน
ใครจะมาแจกกันให้
16 ปียังได้เงินเลย
เหรอ
ไม่ต้องห่วง
รอรัฐบาลเหรอ
ใช่ อาจารย์ได้ยัง
ผมไม่เคยคิดไม่เคยหวังผมมันหรอก
อืม
ผมหาของผมเอง ดีกว่าไหม
ใช่ นี่ก็ไม่ลงทะเบียน
มัน จะมีเงินแจกเท่าไหร่อ่ะ มันจะมีเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยบางคนเขาลงทะเบียน บอกเอ้ยทำไมไม่ได้บอกไม่ลงอ่ะ
ข้างหน้าผมจะตัดพอดีคิ้วนะลูกค้านะ เอาจะเอาเผื่อไว้เอายาวๆไว้จะตัดประมาณกลางกลางหน้าผากเลย
เออ
เผื่อไว้หน่อย ให้สวย เลยสงกรานต์ไปเลย ผมตัดคุยลูกค้าเรียบร้อยถ้าลูกค้าไม่หือมือก็ว่าใช่ตัดเลย เนี่ย ต้องกล้านะกล้าที่จะตัด
อาจารย์ว่าดีก็เอาเลย
มันดีอยู่แล้วมาหาช่างใหญ่ก็ถือว่ามีความดีอยู่แล้ว
อืม อืม ใจเย็นมากเลยนะ
ชีวิตสดใส ไม่ถ้าผมใจร้อนถ้าผมไม่ตายก็ไปติดคุกหมดเลย ผมอยู่ในคุกอยู่ไม่อยู่แดนไหนนะ แต่พอดีผมเริ่มจะปลงแล้ว
อืม
ปลงรัฐบาลแล้ว
ช่างมัน ใครก็อยู่ได้
ใครใครอยู่ก็อยู่ไงใครไม่อยากอยู่ก็ไม่ต้องอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
มันก็มีแค่นี้เอง ยกขึ้น เอาเรื่องของเราดีกว่า ความยาวผมยกตัด3 นิ้วนะความเสย ทีแรกมันใจร้อนผมอะ
อืม
วัยรุ่นใจร้อน แต่พอมาตัดผมนี่โอ้ทำให้ใจเย็นลงไปเยอะเลย
อืม
มันอะไร มันเร่งไม่ได้ถ้าเร่งแล้วหนีบนิ้วตัวเองมันคุ้มไหมอะ ไม่ใช่นิ้วงอกใหม่แล้วเนี่ยนี่นิ้วเก่าแต่ว่าโดนหั่นไปหลายนิ้วแล้ว นะครับก็ต้องใจเย็นลง ประสบการณ์จะสอนเราไง
ใจเย็นจริง
เย็นน้ำแข็งเรียกพี่อ่ะ
ๆมาสอนคนเก่งอ่ะ
โอ้แต่ละจบแต่ละคนกว่าจะได้แต่ละคน ลูกศิษย์ตั้งแต่ป.ตรี ยันด็อกเตอร์ ผมกำลังรอลูกศิษย์ที่เป็นศาสตราจารย์นะ
อืม
มาเรียนนะ รออยู่
ต้องให้ฝรั่งมาเรียน
โอ้ยมีแต่เมียฝรั่งมาเรียนครับ
ฝรั่งแล้วตัดผมเองไง
ครับ ยกตัด หมุนตัดไปเรื่อย ก็ยกเช็ค
แต่บ้านเราดีนะเป็นอาชีพที่สงวนให้คนไทย
เอาอาชีพที่สงวน ไปตั้งสมาคมไทยบาร์เบอร์นี่ก็ มีแต่คนมาร้องทุกข์ทีนี้ให้ไปจัดการนู่นนี่นั่น โอ้โห มันเป็นหน้าที่ของกระทรวงแรงงานนะพี่น้อง
ใช่
เรื่องการอำนาจการ สอบสวนจับกุมอ่ะเป็นอำนาจของกระทรวงแรงงานนะ ให้ไปร้องทุกข์ที่นู่นนะครับ
ก็ที่นนท์ไงที่นนท์
ครับ
ก็ พวกพม่าเยอะเนาะ
พวกต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกาหลี
พอฟังเสียงมันก็เลย
พม่ากัมพูชาเนี่ย ลาวเนี่ยเข้ามาแย่งอาชีพคนไทยเนี่ยนะครับก็สามารถ แจ้งตำรวจจับได้เลยนะครับ มันผิดกฎหมายอาชีพสงวนคนไทย
ก็เมื่อ2 วันก่อนคิวมอเตอร์ไซค์โดน
เหรอ อ๋อมอไซค์ก็มาแย่งอาชีพเหมือนกันเหรอ
ได้
ใครมาขับอ่ะ
คนลาว
คนลาวมาขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างอ่ะ
ใช่
ผมไม่แน่ใจนะว่าอาชีพสงวนหรือเปล่านะมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เห็นบอกสงวนไว้
เหรออ๋อก็ ไปดูแลกันเองนะผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้อง ไปคิดเอาเอง
เช่าเสื้อ
ท้ายทอย
เช่าเสื้อ
ครับ
เท่าไหร่กี่ตังค์ไม่รู้
ครับ
แล้วก็ วันหนึ่งต้องให้เขากี่ตังค์อะไรอย่างนี้
ครับ ท้ายทอยเนี่ยสับให้บางนะสับ สับ สับให้บาง ให้บางเบา
อืม
แล้วก็ดีฟพอยต์ ดีฟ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  แล้วก็ ค่อยๆสับเข้าไป ไล่ให้มันบางด้านข้าง คือลูกค้าเขาจะคุยเรื่องอะไรเราก็คุยกับเขานะ
อืม
เทคนิคนะครับการทำงานมันไม่ใช่มา เงียบอมน้ำลายอยู่ตลอดครึ่งชั่วโมงตั้งแต่ต้นจนจบไม่ได้นะ เราต้องคุยกับเขานะครับ นิดๆหน่อยๆก็ได้ อยากได้ประมาณไหนครับลูกค้าความยาวเท่าไหร่ จอนเอาประมาณนี้พอไหมความยาวข้างนี้ทำพอไหมความทุย
เจอลูกค้าที่แบบว่า
จัดให้ลูกค้าเลย
ฉันจะเอาอย่างเงี้ย เคยไหมคะ
เคยครับ
แล้วมันไม่เข้ากับหน้า
มีบ่อยครับ ผมไม่ตัดให้ไง
<laughs> แล้วเขาไม่โมโหเหรอ
ที่นี่ ผมไม่อนุญาตให้โมโหครับที่นี่
อ๋อ
เพราะคนแถวนี้ก็โมโหกันทุกวันอยู่แล้ว
อืม
ชื่อช่างอุนะกับช่างตู่ อารมณ์เสียทุกวันอ่ะ หิวข้าว กินไม่อิ่ม ก็คือเราต้องออกแบบคนละครึ่งนะครับลูกค้า
อืม
เพราะว่าอันไหนที่ไม่สวยไม่ดีก็จะต้องบอกไง ไม่งั้นลูกค้าไม่รู้เดี๋ยวมันเละ ต้องเชื่อช่างนะ
ฉันจะเอาอย่างนี้ฉันจะเอาอย่างนี้ฉันไม่เอา
ไม่ได้หรอก ถ้าลูกค้าเก่งกว่าช่างอ่ะ ผมก็จะให้ตัดเองไปเลย ไม่ต้องมาหาช่างหรอก ตัดเองเลยถ้าเก่งอ่ะ
ไม่ดูยูทูบนี่
อะไรนะ
ชอบดูยูทูบอาจารย์นี่แหละถึงชอบ
อ้าวมันแน่นอน เมื่อกี้ลูกค้าชมแต่ช่างใหญ่น่ารักน่ารักอยู่นั่นน่ะ
ใจเย็น
มันต้องมีทั้งบูและบุญ มีทั้งความใจเย็นใจร้อน เหมือนรถแข่งอะ จังหวะไหนที่ต้องเร่งให้เร็ว เหมือนเปรียบเสมือนชีวิตของเราอ่ะ ช่วงไหนที่ต้อง เดินช่วงไหนที่ต้องวิ่ง ไม่ใช่แผ่นดินไหวแล้วจะมาเดินหน่วยนาดเออระเหยลอยลมไม่ได้
ใจเย็น
เออ
แล้วสอนเก่งนะ
ครับ
ลูกค้ายังไม่รู้ว่า อะไรตัววงตัววีเป็นยังไง
ก็ลูกค้าไม่ได้เรียนไง ลูกค้าไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็ได้แต่ฟังใช่ไหมมัน แต่งานเนี่ยผมก็แฝงเรื่องจิตวิทยาเข้าไปด้วย ซึ่งจิตวิทยาของผมมันออกมาจากนอกโลกอ่ะ มันออกมาจากจิต วิญญาณ สอนลูกศิษย์ ให้ลูกศิษย์เอาไปคิด
อืม
เอาไปไต่ตอง เอาไป ประกอบอาชีพ สอนเองนะ ไม่มีสถาบันรับรองเนาะ เพราะช่างใหญ่ออกมาจากนอกโลกมันจะเป็นสถาบันไหนมารับรองอ่ะ
ว่าช่างใหญ่ก็ต้องศึกษาเยอะเหมือนกัน
เยอะครับ มันรู้อัตโนมัติขึ้นมาครับ
อืม
มันนอกเหนือจากวิชาการ เพราะช่างใหญ่เป็นวิชาเกิน <laughs> ถ้าเราเอา เบสิกเอาทฤษฎีมาสอนเยอะๆมันน่าเบื่อมันเอียน ไม่อยากฟัง มองแล้วใส่ความเป็น ตลกขบขันฮาฮา ให้มันได้หัวเราะกันนะ
แปลว่าเจอมาเยอะ
ทุกรูปแบบครับ เหลือแต่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ยังไม่เป็นนะ ถ้าว่างก็จะไปเป็นให้อยู่ <laughs>
อย่าเลยเดี๋ยวไม่มีช่างเก่งๆซอยผม
เนอะเอ้าก็เป็น ช่างตัดผมที่มีตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ชอบเหรอ
โอ้จะเอาเวลาที่ไหนมาดูแลลูกค้า
ไม่ก็ตัดผมปกติแหละถึงเวลาก็ไปบริหารประเทศไง ดีไหม <laughs> ลูกค้าไม่ให้ไปอีก <laughs> กลัวไม่มีคนตัดผมไป <laughs> อ่า เอา มาดูทีเนี้ยบริเวณเนี่ยตรงนี้เป็นน้ำมาเนี่ยน้ำมาแล้วก็สับ
เก่งเนาะ
ให้มันบางให้มันบางให้มันบางผิวเนี่ย deep point deep เฉพาะจุดนะ จุดไหนที่มีความหนาทึบก็รีบนะ ผมจะเซตให้มันจัดเป็นวัยรุ่นนะลูกค้านะ จะได้กระชากไวหน่อย deep
เรียกว่าอะไรนะ deep point
deep point แปลว่าสับเฉพาะจุด
อ๋อ
deep แปลว่าลึก point แปลว่าตัดเฉพาะจุดนะลูกค้า ลูกศิษย์ที่เขาเรียนไปเขาจะเข้าใจ ไอ้คนไม่เรียนเขามันพูดอะไรของมันวะ <laughs> ผมไม่ใช่ศัพท์อะไรเยอะแยะมากมายนะผมใช้ศัพท์ไม่กี่ตัวเองเพราะว่าต้องการให้ ลูกศิษย์เนี่ยเข้าใจ
เห็นบางคนก็จับมาก็ยุ่มคุบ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 
ใช่ใช่ วันนี้ผมมันเป็นวิชาการมันเป็นการสอนมันไม่ใช่โชว์ ลูกค้า ลากไซมีลากไซนะแล้วคว้านหู จอนบางแต่ยาว จอนไม่ได้สั้น ความทุยอยู่ระดับกลางใบหูนะ
ค่ะ
ความทุยไม่ได้อยู่นี่ เดี๋ยวจะ ได้ยกโคนจะให้มันทุยอยู่นี่อีก ให้มันทุยไปถึงทำเนียบรัฐบาลเลยนะ
ดูแล้วผมเยอะเนาะ
มันนะ
พอซอยแล้วดูแล้วผมเยอะ
ออกมาแน่นอน มันได้รูปได้ทรงมันได้มุมได้ฉากเลย
ลอนมาผม
ผมไม่ได้ทรง
ผมแบบ แย่ อันนี้ดูแล้วผมเยอะขึ้นเยอะ
ครับเยอะขึ้น ได้ยกโคนนะครับพี่น้อง อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่นะครับก็สำรองจองคิวเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0625483999 ขี้เกียจจะโทรก็ add ไลน์มาที่ at sign นะ KASEM อ่านว่าเกษมนะชื่อจริงของช่างใหญ่นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มี2เบอร์ 0625483999 และ 0819856234 นะจะ
เก่ง
สอบถามเข้ามาที่ Facebook Fanpage ก็ได้กำเนิดซาลอนนะ มีหลายช่องทางให้เลือก ถ้าโทรไม่ติดก็แสดงว่าช่างอุหลับอยู่ก็พยายามโทรบ่อยๆติดแน่นอน
เนาะ
นะครับสำหรับลูกค้าต่างประเทศก็ inbox มาได้ นะหาง่ายยิ่งกว่านายกรัฐมนตรีนะ ช่างใหญ่ติดต่อง่ายที่สุดแล้ว
ทำไมชื่อกำเนิดซาลอน
กำเนิดซาลอนเนี่ยกำเนิดย่อมเป็น ลูกค้าเขาชื่อคุณเล็กกำเนิดเขาเป็นเจ้าของพระ
อืม
พุทธรัตนกำเนิดนะช่างใหญ่อยู่เบื้องหลังของการจัดสร้างพระพุทธรูปทองคำ เททองที่วัดยานนาวานะวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นะ
อืม
ครับแล้วก็57พูดผิดปี 57 แล้วก็มีการเททองนำฤกษ์ โดยพระพรหมวชิรญาณนะครับแล้วก็สมเด็จเกี่ยววัดระฆัง วัดปากน้ำนะขออภัยครับเป็นประธานในพิธีนะ
เราก็เป็นลูกศิษย์ เจ้าคุณวัดยาง
ครับแล้วก็ เกิดปฏิวัติโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนั้นแหละ 4:30 น.เททองวันนั้นเลย เพราะว่าช่างใหญ่ กำลังเททองกันอยู่
อืม
นะครับช่างใหญ่ก็เลยนำพระนามพระ ชื่อว่า กำเนิด ซาลอนมาตั้งเป็นชื่อร้านเนี่ย
อืม
เพื่อเป็นสิริมงคลสูงสุด เนื่องจาก บนเศียรของพระพุทธรัตนกำเนิดเนี่ย ได้รับอนุญาตพระราชทานจาก สมเด็จ พระญาณสังวร
วัดบวร
สกลมหาสังฆปรินายกนะ เป็น พระบรมสารีริกธาตุนะครับอยู่บนเศียรพระนะทั้ง9องค์ นะครับชุดเททองนำฤกษ์ ช่างใหญ่ก็เคยดูแลนะครับ
อืม
ตอนนี้ส่งคืนให้กับเจ้าของพระไปแล้ว ก็คือคุณเล็กกำเนิด นะครับแล้วก็ พระพุทธรูปทองคำที่เททองนะครับนำไปประดิษฐานณ วัด นวมินทราชูทิศนะครับ รัฐแมสซาชูเซตส์บอสตันอเมริกา
อืม
เรียบร้อยแล้วนะครับ
หน้าตัดกว่าใหญ่
9 นิ้วครับ ก็อุ้มปวดหลังครับ <laughs> จากปากเป็นเนื้อบอลครับแล้วก็
ขึ้นก็
พ่นทองคำ ถ้าไม่ถามก็ไม่บอกหรอก
อืม
<laughs> ในเมื่อถามก็เลยต้องพูดหน่อย ว่า
ก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมชื่อกำเนิดซาลอน
ทำไมมันชื่อแปลกๆวะ
เออ ทำไมไม่ใช่ชื่อตัวเองเป็นซาลอนเออ
ทำไมไม่ใช่เกษมซาลอนใช่ไหม เกษมซาลอนมันเชย <laughs> มันต้องกำเนิดซาลอนเนี่ยมันชื่อแปลกชื่อพระ
อ๋อ
ครับเพราะว่าช่างใหญ่เกิดมากับวัดเลยนะ บวชเรียนมา2 ปี ได้นักธรรมชั้นโท
วัดอะไรคะ
ถ้าบวชนานก็ได้เป็นเจ้าวาดแน่นอนหลับตาไว้ลูกค้า นะเซ็ตผมบริเวณส่วนบนเนี่ยมันดูใกล้ๆซูมมาดูใกล้เนี่ยตรงนี้บางนะบริเวณจุดมงกุฎเนี่ยตรงนี้บางตรงนี้ตัดตรงๆอย่างเดียวไม่ต้องเป็นสไลด์อะไรเลยนะ อยากจะได้ทรงนี้นะครับชื่อทรงเสยทุยกลาง สำรองจองคิวมาได้ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน52นะเขตสายไหมกทมหาไม่ยาก นะตอนนี้หิวข้าวแล้วพูดเยอะแล้ว เริ่มหิวแล้วหมอบอกให้กินข้าวตรงเวลานะ หมอวุฒิหมอกุ้ง
อ๋อ
แล้วก็
จริงนะ
หมอตู่ พระกพรรันคตครับ เดี๋ยวชมมากเดี๋ยวตัดให้ฟรีเลยดีไหมเนี่ย ดูข้างหลังดูข้างหลังดิดูความทุยดิ
อืม
ถึงไหนถึงสำนักงานสตงเลยไหม ชั้น 39ถึงไหมถึงไหม
<laughs> ถึง
โอ้โหสวยมากเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ลูกค้า
อืม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้าหวังว่าจะได้รับใช้บริการกันอีกนะครับขอให้ทุกคนนำความรู้ไปต่อยอดไปพัฒนาฝีมือนะ ให้ด้วยความเสน่หา
เปลี่ยนบุคลิกเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
บ๊ายบาย
เก่ง เก่งจริงๆนะไม่ได้ชมนะ
ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับ
พอดีอยู่ดู YouTube ไง
ดู YouTube
อ่าแล้วก็เอ๊ะลองดูก็ดีเหมือนกันเนาะ
แล้วมาลองตัดแล้วเป็นไงบ้างมันดีอย่างที่คิดไหม
ใช่
แล้วตัดผมทรงอะไรกัน
มันเปลี่ยนชีวิตจริงๆอ่ะ
ตัดผมเปลี่ยนชีวิต
ใช่
มันเปลี่ยนยังไง
ก็ดูดิเห็นป่ะ
ดูดิ ได้ทุยสมใจไหม
เออ ใช่ ไม่มีใครทำนะเป็นชั้นๆอย่างนี้ <laughs> อ่าจริงๆเนี่ยมันเป็นชั้นๆจริงๆนะ
ครับ ครับ
อืม
แล้วลูกค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเพ็ญศรี
มาจากไหน
มาจากนนท์ค่ะ
แล้ววันนี้ได้เรามาย้อมผมขาวด้วยใช่ไหมปิดผมขาวแล้วเป็นไงมั่ง
ใช่ เบาหัวมากเลยใช่
สบายหัวไหม โล่งนะครับชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
เพ็ญศรีค่ะ
คุณเป็นสีแล้วที่นนทบุรีไม่มีร้านตัดผมยังไงครับ
ค่ะ โอ้เยอะค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกช่างใหญ่ตัดผมให้
มันไม่ ลองมาเยอะเนาะแต่แบบ มันก็ ตัดแล้วหัวมันไม่เบา
หัวไม่เบาหัวไม่โล่ง
หัวมันหนัก
หัวหนักมากเลยแล้วพอมันตัดกับช่างใหญ่เป็นไง
เบาหยองเลยอืม
เบาสบายแล้วได้ทรงที่สวยด้วยใช่ไหม
ใช่ไม่นึกว่าไปเป็นทรงนี้นะ
ดูหวาน ไม่คิดเลยใช่ไหม
ใช่ พอทำแล้วเออแปลกดีเว้ย
ครับ ถ้าเป็นทรงยอดนิยมไงทรงเนี้ย
เออเนี่ย
รู้ไหมทรงทั้งคุณหญิงคุณนายเขาตัดตรงนี้กัน
นึกนะเหมือนใครว่า
เหมือนใคร
คุณหญิงพรทิพย์
ถ้าอย่างนั้นคงต้องทำไฮไลท์แล้วแหละ คุณหญิงฮอนที่ท่านก็น่ารักแล้วก็
เจอเจอไงเจอที่อินเดียไง
แฟชั่น ทรงผมท่านสวยนะ
เอออืม
ทำสีแบบแฟชั่นหลากหลายสีมากเลยเหมือนสีสลิมอ่ะ
ใช่
<laughs> มีเขียวมีแดง
เจอท่านที่อินเดียนะ
มีทอง อะไรนะ
เจอท่านที่อินเดีย
ท่านเป็นไงบ้างเรียบร้อยไหมท่านพูดเพราะไหม
ท่านไป เพาะแล้ว
เก่งท่านเก่งอยู่แล้วนะ
แบบ ไม่ถือตัว
อ๋อครับไปขอถ่ายรูปท่านท่านก็ยินดีให้ถ่ายใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ แบบติดดินมากอ่ะ
เหรอ
ไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์เลยนะ
อ๋อครับเข้าไปตามคิว
อืม ใช่
ทำตัวง่ายสบาย
ท่านไม่ใช้อภิสิทธิ์เลยนั่งก็นั่ง
ธรรมดาง่ายๆนั่นแหละ
ธรรมดา ไม่ business ด้วย
ใช่ใช่ท่านเก่งอยู่แล้วนะ
อืม
ท่านเป็นขวัญใจของประชาชนอยู่แล้วแหละท่านคุณหมอพรทิพย์ นะครับแล้ววันนี้
แต่
ลูกค้าเป็นขวัญใจของใครวันนี้
อ๋อไม่เป็นละของเพื่อนๆก็พอละ
ไม่เป็นแล้ว <laughs> ก็วันนี้ลูกค้ามานะครับเป็นผมที่ทุยมันห้อยนะไม่มีทรงนะครับช่างใหญ่ก็ over scissor comb cut ด้วยกรรไกรด้ามเดียวไล่ขึ้นไปแล้วก็ฟันปลาสับให้บางแล้วก็มีรากไทร
อืม อืม
นะครับลูกค้าเข้ามาเป็นอะไร ปกหูครึ่งนึงนะครับช่างใหญ่ก็แนะนำคว้านหูไปเลย
ใช่
แล้วก็ตัดข้างหน้านะครับ
เห็นไหม
ตัดเป็นหน้าม้าเต๋อเลยนะครับเพื่อเอาไว้อะไรเอาไว้ ย้อยหรือว่าไดยกกระบังนะครับไดเสยนะครับให้สวยไปถึงอะไร
เห็นไหมเห็นหูหูแบบ
เห็นหูชัดเจนคือลูกค้าหูไม่กลางนะครับตัดไปก็คือก็สวยอยู่แล้วนะครับถ้าบางคนเนี่ยตัดไปแล้วหูกลางก็ช่างใหญ่ก็จะปิดหูไว้นะครับหรือว่าปิดหูเส้นหนึ่งนะ
เปิด อืม
วันนี้ขอให้คุณวันดี
เพนสีเพนสี
สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอไปครับคุณเพ็ญศรีสุขภาพร่างกายแข็งแรงวันนี้เมื่อกี้ตัดให้คุณวันดีด้วยใช่ไหมมันเจ็บส่วนขอให้คุณเพ็ญศรี หายจากการ แขนบวมใช่ไหม
อืม
เดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
อ๋อ
เยี่ยมเยี่ยม <laughs> love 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 ก็บอก <laughs> ถูกใจร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมกทมนะครับหาไม่ยากนะถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ ร้านก็เปิด 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะให้จองคิวเข้ามานะครับช่างใหญ่ตัดผม 1,000 บาทช่างอู800 นะครับ ช่องทางติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์จองคิวด้วยตัวเองก็ได้ 0625483999 และ 0819856234 นะ Line แอดนะครับ @ นะ KASEM อ่านว่ากะเสมนะครับชื่อจริงของช่างใหญ่นะครับก็ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้อง